ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปื่อยน้อยครับ มาส่งอีกชุดหนึ่งอยู่ชัยภูมิบ้านบ้านเข้า
บ้านน่ะ
ครับ
บ้าน
อำเภอบ้านเข้า
บ้านน้องจันทิอำเภอบางเขา
ครับ อ่าเป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดครับตัวนี้เป็นโบตัวติดบูทเร็วเห็นกำลังชัดเจนครับเรื่องความร้อนเราคุมอยู่ครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็น กองเปียกครับเพิ่มเติมอีก ห้าพัน บาทกองเปียกพร้อมกับ ขายึดครับ ขาแข็งๆเลยขาหนาๆแข็งๆครับขึ้นขยมได้เลยครับ อ่า ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีกครับ ปลายท่อเป็นสองนิ้วครึ่งครับงานสแตนเลส
แห่งมันดูด
งานสแตนเลสหนาๆครับใช้ยาวๆครับพวกนี้ใช้ยาวใช้ทนกว่า โบ ใช้ทนกว่างานเหล็กแน่นอนครับได้ความสวยงามด้วยแล้วตัวนี้ลูกจ้าลูกลูกค้า
มันวนกันเนี่ย
เป็นรถรับจ้างก็ ขอเป็นท่อออกข้างครับ จัดให้ได้หมดครับออกรูเดิมหรือออกข้างได้หมดครับ
ขาดมองนึง
อ่าตัวนี้เป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปดตัวติดบูทเร็วโบเป็นป้ายแดงนะครับรับประกันยาวๆมีปัญหาเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นครับ เปลี่ยนฟรีทุกชิ้นเลยมีปัญหามีวิกเกตคุม คุมบูทไว้ที่สิบห้าปอนด์ครับตั้ง ตามหน้างานได้เลยครับ ลูกค้าเสียเงินแล้วสามารถปรับตั้งได้ทุกจุดครับ อ่ามีปัญหา โทรปรึกษาได้ครับ ปลายโฉบเฉี่ยวสองนิ้วครึ่งครับ ท่ออากาศเดิน สองนิ้วครึ่งครับอ่าเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับผม ครับตัวนี้ตั้งไว้กลางๆครับ ครับ ครับเสียงฟูลั่นๆยาวๆครับ ดังแน่นอนไว้เกียรติทำงานนะครับฮัท ฮัทเร่ง อ่าไว้เกียรติทำงานนะครับ ครับโอเคครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้งานเป็นสเตนเลสหนานะครับไอเสียเป็นสเตนเลสหนาครับใช้ยาวๆใช้ทนแน่นอนครับ บานให้ทุกจุดครับท่ออากาศบานให้ทุกจุด ไหลกลับลูกค้าเพิ่มเติมเป็นหน้าแปลนครับตัวนี้ หน้าแปลนไหลกลับครับ
มันก็ได้ตก
ไม้วัดอยู่ตำแหน่งเดิมครับผม
มันก็ได้ตกคอ
ไม้วัดน้ำมันเครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมครับไม่ได้ไปยุ่งกับไม้วัดเลยครับผม เจ้าเดียวในไทยในไทยครับยื่นขอสิทธิบัตรครับ
มันกองแล้วมันต่อแป๊บไปนะ
อ่า ครับผม
น้ำดีแล้วก็ทอด
ครับหน้าแปลนของเรา ยื่นขอสิทธิบัตรนะครับ
ท่านกองแหงก็ไว้หนีได้นานแต่ต่อจากกันต่อจากกัน เพิ่งมาบ้าง
โอเคครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ช่างชิดเปื่อยน้อยขอนแก่นครับผมสวัสดีครับ